แพทย์เผยพบเยื่อผังผืดในปอดผู้ว่าสมุทรสาครใช้วิธีเจาะคอยังไม่ถึงเวลาปลูกถ่ายปอด สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรายังตามติดอาการของผู้ว่าจังหวัดสมุทรสาครที่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชซึ่งตอนนี้เรายังต้องส่งกำลังใจให้ท่านเยอะๆนะครับก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลกล่าวถึงความคืบหน้าอาการของนายวิรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครว่าจากการประชุมกรรมการแพทย์เรื่องการให้การรักษาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาเห็นว่าเนื่องจากผู้ว่าต้องใช้เครื่องช่วยหายใจซึ่งทำให้มีเสมหะเยอะและผู้ว่าเกิดอาการต่อต้านดังนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมจึงมีการปรับการรักษาจึงแจ้งต่อภริยาและลูกสาวของผู้ว่าว่าจะทำการเจาะคอทำให้การระคายเคืองลดลงผู้ว่าจะไม่เกิดอาการต่อต้านศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์กล่าวว่าทั้งนี้การเจาะคอทำให้ดูแลได้ง่ายขึ้นการดูดเสมหะทำได้ง่ายขึ้นซึ่งในทางปฏิบัติการดูดเสมหะได้ง่ายขึ้นและลมเข้าปอดได้ดีขึ้นทำให้การควบคุมการหายใจดีขึ้นถือว่าการเจาะคอ สี่สิบแปด ชั่วโมงจะดีขึ้นศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์กล่าวว่าต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมไข้ลดลงในเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาได้นำตัวผู้ว่าไปเอ็กซเรย์เพื่อดูการทำงานของปอดและการทำงานของสมองผลเอ็กซเรย์ที่เพิ่งออกมาวันนี้พบว่าปอดมีการอักเสบบางส่วนมีการบ่งชี้ว่าเยื่อผังผืดเกิดขึ้นเป็นปฏิกิริยาตอบสนองต่อการอักเสบส่วนหลอดเลือดในปอดทุกอย่างเรียบร้อยดีส่วนสมองก็เรียบร้อยดีไม่มีอะไรผิดปกติดังนั้นที่ต้องติดตามอยู่คือการทำงานของปอดเพราะต้องใช้ยาเยอะในวันนี้จะดูดน้ำออกจากหลอดลมเพื่อไปตรวจหาเชื้อโควิดอีกครั้งซึ่งปกติจะเจอน้อยมากแต่ดูเพื่อความชัดเจนนอกจากนี้จะดูเซลล์ที่หลอดลมประกอบกับการตัดสินใจเพื่อให้ยาบางอย่างเพื่อลดการอักเสบของปอดควบคู่กับการให้ยาลดการเป็นผังผืดและดูผลการตอบสนองใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงว่าระบบทุกอย่างจะดีขึ้นหรือไม่ดังนั้นการเจาะคอคือสิ่งที่จำเป็นที่ต้องทำศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์กล่าวเมื่อถามถึงการพิจารณาปลูกถ่ายปอดศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์กล่าวว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะมีการปลูกถ่ายปอดแต่ประสบการณ์ทั่วโลกพูดถึงว่ามีคนจำนวนหนึ่งที่มีการรายงานในวารสารการแพทย์ว่าโควิดทำลายเนื้อปอดจนไม่เหลือเนื้อปอดที่จะสามารถหายใจได้ด้วยตัวเองต่างประเทศจึงมีการเปลี่ยนอวัยวะโดยเอาปอดคนอื่นมาใส่ แต่ไม่ง่ายและโดยทั่วไปไม่ได้ทำเพราะต้องการให้ใช้อวัยวะของตัวเองมากกว่าเพราะถ้าใช้ของคนอื่นต้องให้ยากดภูมิซึ่งต้องให้ไปตลอดและจะมีผลกระทบศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์กล่าวต่อว่าทั้งนี้ที่ผ่านมาในประเทศไทยมีผู้ป่วยโควิดต้องเจาะคอเช่นเดียวกันและมีบางคนต้องใช้ปอดเทียมเข้าช่วยซึ่งที่รอดก็มีที่เสียชีวิตก็มีแต่ท่านผู้ว่ายังไม่ต้องใช้ปอดเทียมทั้งนี้อย่าคิดว่าโควิดรอบนี้ไม่หนักเพราะคนที่อาการหนักก็รุนแรงมากจริงๆศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์กล่าว ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจาก ที เอ็น เอ็น ออนไลน์และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวจากมติชนออนไลน์นะครับและนี่ก็เป็นการอัปเดตอาการล่าสุดของผู้ว่าจังหวัดสมุทรสาครที่ตอนนี้ยังต้องส่งกำลังใจให้ท่านผู้ว่าเยอะๆเพื่อให้ท่านหายไวๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ